รากฐานอันมั่นคงของการพัฒนาประเทศ เริ่มต้นจากการพัฒนาเยาวชน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการรวมกลุ่ม ผู้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันเป็นหัวใจสำคัญของการสหกรณ์ และพระราชปณิธานในการพัฒนาเยาวชน ผ่านหลักการสหกรณ์นี้ได้รับการสืบสานและต่อยอดอย่างไม่หยุดยั้ง โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการสืบสานพระราชปณิธานดังกล่าว ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงได้มีพระราชกระแสรับสั่งกับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ในขณะนั้น ให้ริเริ่มนำความรู้ด้านการสหกรณ์สู่สถานศึกษา โดยทรงให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทั้งนี้เพื่อบ่มเพาะอุดมการณ์แห่งการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น อีกทั้งปลูกฝังหลักประชาธิปไตย ความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบแก่เยาวชนไทยตั้งแต่วัยเยาว์ อันเป็นจุดกำเนิดสำคัญของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนที่แผ่ขยายไปทั่วประเทศ เพื่อสนองแนวพระราชดำริ กรมส่งเสริมสหกรณ์ในฐานะหน่วยงานหลักผู้ส่งเสริมและพัฒนาระบบสหกรณ์ของประเทศ จึงได้น้อมนำพระราชกระแสรับสั่งมาเป็นแนวทางหลักในการดำเนินงาน โดยมุ่งขยายผลและผลักดันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนในสถานศึกษาทั่วทุกแห่ง เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุเป้าหมายตามแนวพระราชดำริ ภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงครอบคลุมในทุกมิติประกอบด้วย การสร้างองค์ความรู้โดยจัดทำหลักสูตรและสื่อการเรียนการสอน ที่เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัย เพื่อพัฒนาบุคลากร ผ่านการอบรมครูและนักเรียนแกนนำ ให้มีความรู้ความเข้าใจในอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์อย่างลึกซึ้ง การให้คำปรึกษาแนะนำ โดยจัดส่งผู้เชี่ยวชาญ ให้คำแนะนำในการจัดตั้งและดำเนินงานสหกรณ์นักเรียนอย่างใกล้ชิด ตลอดจนการสร้างขวัญและกำลังใจผ่านการจัดประกวดโรงเรียนต้นแบบ พร้อมสนับสนุนโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จ ให้ได้รับรางวัลพระราชทานเพื่อเป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจ ความมุ่งมั่นและภารกิจที่หลากหลายเหล่านี้ได้ผลิดอกออกผล อย่างเป็นรูปธรรม จากนโยบาย ได้แปรเปลี่ยนสู่การปฏิบัติ จากห้องเรียนได้ขยายขอบเขตสู่ชีวิตจริง วันนี้ กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนจึงได้ขยายผลออกอย่างกว้างขวาง ในสถานศึกษาทั่วประเทศ สร้างพื้นที่การเรียนรู้เชิงปฏิบัติอย่างแท้จริงผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ เช่น สหกรณ์ร้านค้า ที่ฝึกฝนการบริหารจัดการ การซื้อขายและการบริการ สหกรณ์ออมทรัพย์ ที่ปลูกฝังวินัยทางการเงินและการวางแผน สหกรณ์การผลิต ที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ และการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากทรัพยากรในท้องถิ่น และสหกรณ์สวัสดิการที่หล่อหลอมจิตเอื้ออาทรและการแบ่งปันในหมู่เยาวชน กิจกรรมที่เปี่ยมด้วยคุณค่าเหล่านี้นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ประจักษ์ชัด ซึ่งมิได้จำกัดอยู่เพียงตัวเลขทางบัญชี แต่คือการเติบโตอย่างมีคุณภาพของเยาวชน คือทักษะชีวิตอันล้ำค่าที่ติดตัวพวกเขาไป คือความเข้มแข็งของชุมชน และที่สำคัญ คือการสืบสานพระราชปณิธานให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม แม้ผลลัพธ์เชิงบวกจะปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด ภารกิจในการสืบสานพระราชปณิธานนี้ยังคงดำเนินต่อไป กรมส่งเสริมสหกรณ์ยังคงมุ่งพัฒนากิจกรรมสหกรณ์นักเรียนให้ก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ การส่งเสริมนวัตกรรม และการดำเนินกิจกรรม และการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยง สหกรณ์นักเรียนกับสหกรณ์ภาคประชาชน ทั้งหมดนี้เพื่อเสริมสร้างระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้และการพึ่งพาตนเอง โดยความเชื่อมั่นอันแรงกล้าว่าการลงทุนในเยาวชนด้วยหลักการสหกรณ์ในวันนี้ คือการวางรากฐานในอนาคตอันมั่นคงและยั่งยืนของสังคมไทยอย่างแท้จริง กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงพร้อมเป็นพลังขับเคลื่อน การสืบสานพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่นี้ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์แห่งการสหกรณ์ ยังรากลึกและงอกงาม ในจิตใจของเยาวชนไทยทุกคน